โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนที่รับชมในอ่า Friday Night Funkin' นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ mod พี่นาโรนะครับผมเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเขาไปดูในเกมเลยนะผม ชื่อ mod ว่า Smoke Them Out Struggle นะครับผม จำชื่อไม่ได้แล้วคนนี้ชื่ออะไร อ่า ชื่ออะไรนะคนนี้ อ่า วี จี กาเซโร่ปะจำไม่ผิด ชื่อคนต้นด้วย G เดี๋ยวขอดูไป setting ก่อนนะ เอาไม่มีไม่มี option ให้ตั้งด้วย โอเค งั้นลุยเลยผม โอเค ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยากไหม เขาบอกว่า mod mod นี้ดีมากเลยนะผมมาผมจะรู้ว่ามันจะดียังไงนะผม ไป ความยากหรือเปล่า ไม่รู้สิ บีเอฟเจอกับคนขายยาใน ในอารมณ์ที่กำลังรีบอยู่ ไอโย มีของดีไหม ก็บางทีนะ แต่ว่าจะต้องแรปกับฉันเพื่อที่จะแย่งมันมานะ <laughs> โอเค ได้มา
Three, two, one, go.
<laughs> เขียนอะไรวะเนี่ย <laughs> เหี้ยมาเป็นบิดเลย ดูกันนะผม มา ยากไม่รู้ อยากรู้กัน <laughs> ทำไมเสียงเป็นงั้นวะนะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ต้องใช้อันนี้เหมือนเดิมใช่ไหม โอ้ย โอ้ แป๊บนึงนะ มันไม่ได้ตั้งเป็น ดับเบิลยู เอส ดี ให้ผมว่าแล้ว ผมต้องใช้อันนี้ อ่า ดับเบิลยู เอ ได้ไหม ว่าแล้วมันต้องอันนี้
Three, two, one, go.
โอเค ปัญหามาแล้ว ไม่ถนัดเซตปุ่มนี้เลย ไอ้ W ดับเบิลยู เอส ดี เนี่ย ไม่ถนัดเลย ไม่ชอบเพราะอะไร บางทีก็ลง โอ้ย เนี่ยจะเป็น mod ที่ยากที่สุด mod ที่ยากที่สุดสำหรับผมเลยเนี่ย ว้ายตายแล้ว ไม่นะ ว้าว เกลียดเสียงที่มาเลย อะไรวะเนี่ย ว้ายแยกซ้ายไม่ถูกเขาเลย โอ้โห หมดโคตรยากเลย หมดโคตรยากเลยแล้ววะเนี่ย เอ้ย คุณคุณนะร้องเสียงเพี้ยน โอ้เชิดกดไม่ถูกเลย โอ้เชิด มันยากไม่ใช่เพราะอะไรนะ เพลงมึงด้วยเนี่ย โอ้กดไม่ถูกเลยกดไม่ถูกเลยอะไรวะเนี่ย โอ้ยกูจะแตก เพลงแรกนะเฮ้ย โอ้เชิด โอ้โห มันไม่มี setting อ่ะเล่นไงเนี่ย โอเค จะพยายามเล่นให้ผ่านแล้วผม โอ้โหนี่เพลงแรกล่อกูเละเลยไม่มีตั้งสี่เพลง จ้าจ้าจ้า มาค้า ยาไอ้พวกเวียนนี่
Three, two, one, go.
เฮีย จี เอฟ จี เอฟ นี่แบบ ตัวเป็นสามเหลี่ยมแล้วอะ โอ้เชิดหมดหาแล้วโคตรยากเลยวะเนี่ย เชิด มันไม่ถนัดอะ นี่ได้แล้วมั้ง ต้องปรับความคุ้นชิน มันคุณภาพจริง โคตรยากเลย เออ ไม่ถนัดเลย จะเล่นไหวไหมเนี่ย เมื่อกี้ก็เสียเซลล์เลย แงะทำหน้าอย่างนี้ต่อ เอ้ยกดผิด ไม่ถนัดเท่าไหร่ แน่ตาในนะนะ โอ้เชิดผ่านแล้วเว้ย นี่เพลงแรกกันเนี่ยใจเย็นๆโอ้ยปอดกูเจ็บชิบหายเลย เฮ้ยดูหมูน่าจะมีปัญหาเรื่องปอดนะ ว่ามึงแม่งกากว่ะ ลองกูอีกรอบดิถ้ามึงรีบมั้งนะฮะ ได้มา
Three, two, one,
มันแปลอย่างนี้จริงๆนะ
go.
เมื่อกี้อะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ย วัดเฮียอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้อะไร เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร ต้องตั้งสติกัน อย่าให้เสียงเมื่อกี้มาทำให้สติหลุด เสียงบอยเฟนนี่ก็เอาเรื่องนะเนี่ย อุ้ย เดี๋ยว นั่นไอเหรอ นั่นไอเหรอ มึงไหวไหมเนี่ยเสียงเสียงไอนี่แบบ ใจเย็นเด้อ <laughs> เอาอีกแล้ว ชอบอ่ะ โคตร off note เลย แกะโน้ตโคตรยากเลย อาจจะยากกว่าทิกกี้ด้วยหมดนี้นะ โอ้ย เล่นแล้วหงุดหงิดไง หงุดหงิดเว้ยแม่งยาก โอ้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  เฮ้ย แต้มแต้มห้าหมื่นเป๊ะ อะไร ดีด้วย เหี้ยมีเสียงโทรศัพท์ด้วย เสียงโทรศัพท์ใครเข้าวะไม่ใช่โทรศัพท์ผมนะ โอ้ยเชี่ยเอ้ยกูตายจนได้เว้ย เขามาแม่มึงอ๋อไม่ใช่ มา ที่แรปแข่งกับนายต่อไปนะดูเหมือนว่านายจะเป็น นายจะแน่นมากนะไอ้เตี้ย มาแรปอีกรอบได้มา เก๋าติด โตเอ้
Three, two, one, go.
เฮียมีศพอยู่ข้างหลังด้วย เสียงคือคือผมยังไม่ได้อธิบายเลยผมยังไม่ผมยังไม่ได้ เออเดี๋ยวนะ ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าเสียงไอไม่เหมือนบุตไม ไม่ปีศาจ พยายามเล่นแล้วกัน จะพยายามผ่านก็พอตอนเนี้ย อย่าให้อย่าให้เสียงกาเซโร่มาทำให้เราหวั่นไหว หมัดที่ทำให้เราหวั่นไหว โอ้ย เสียงมึงแม่งพวก โอ้ย โอ้ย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  ผมไม่รู้จะร้องจะ cover เพลงนี้ยังไงอะ เมื่อกี้พูดอะไร ฟังไม่รู้เรื่องเลย โอ้ยรัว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  ว้ายว้ายว้ายจะตายจะตายจะตาย จะตาย หมดนี้ทำให้ผมหวั่นไหวมากเลย หวั่นไหวมากเลยหมดนี้ โอ้ยตายแล้ว สมกับเป็นมอดที่ดีที่สุดจริงๆเลย เจ๋งแสด ฉันคิดว่าฉันกำลังจะตายจริงๆแล้วนะในไม่กี่วิเนี่ย โอ้ยนายจะให้ฉันร้องแล้วเนี่ยอ๋อ <laughs> โอ้ยเควย อีกรอบนึงก่อนที่กูจะตายจริงนะ ไม่ต้องพูดแล้ว
Three, two,
ไซค์เลย
one, go.
ไซค์ โอ้เพลงช้าลงเว้ย เออ ไปกดผิดรอบนึง ไปละ เหลือแต่ศพ เอาไงต่อมีมีดด้วยเอา เอา งงเลยอะไรวะเนี่ย <laughs> เออเหี้ยอะไรวะเนี่ย มีเพลงอะไรอีกไหม เดี๋ยวผมเป็นแค่สี่เพลงจริง มีแค่นี้ ไม่ดิ มีสามเพลงอีกเพลงนึงน่าจะเป็นเพลงสุดท้าย โอเค ก็ หมดนี้คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง มันไม่มีให้ตั้งจริงนะเนี่ย ก็ขอจบ เพียงแค่นี้แล้วสำหรับมอดกาเซโร่นะผม อ่า งงเหมือนกัน เล่นไปเล่นไปก็งงๆ เกิดอะไรขึ้นวะ โอเค ก็แล้วเจอกันใน คลิปหน้านะผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เอาปิดเกมไปกูอีก เอาโอเค